พี่ครับทำมานานหรือยังครับนี่ตอนนี้ครับ
ทำมาประมาณ7-8 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ก็คือ
ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ แต่ร้านก็ใหญ่ เป็นยังไงบ้างครับ ผลตอบรับขายได้ดีพอ
ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อนี่
เป็นต้นรวยล้นฟ้าค่ะ
นี่ก็คือตัวนี้จะมีราคาแพงเท่าไหร่ไหมครับตัวนี้
ต้นนี้อยู่ที่2,800ค่ะ เป็นไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ
นี่ คือ
กัดสีแล้ว
รวยล้นฟ้านะครับ สีออกเป็นสีแดงแดงเลือดเลือดหมูหน่อยร้านนี้ก็คือ ถุงเงินถุงทองจะด่างเหลือง
ค่ะเขาจะเป็นแบบสลับสีกันนะคะ
อ๋อ ดินร่วนนะครับ ก็สูตรง่ายๆเนาะ เปลี่ยนกระถางนะครับ นี่ก็คือนางไหมที่จะสาธิตให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ในสูตรของการสมสักหน่อยเขาก็น่าจะติดเนาะ คิดว่าน่าจะติดต้องรอลุ้นนะครับ
ค่ะต้องรอลุ้นค่ะ
คือท่านผู้ชมครับ อันนี้จอมทัพ อันนี้ราคาแพงไหมครับ จอมทัพนี่ครับ แสนแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ขยายพันธุ์เร็ว
ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ แบ็กเมจิกนี่เป็นนี่
ต้นนี้จะเป็นเลมอนค่ะต้นนี้สวยมาก
ตัวนี้ที่ขายกันในที่เขามาประมูลกัน
ที่กำลังมาแรงเลยค่ะใช่ค่ะ
ฮอตมากมาแรงนะครับ2กอนะครับ เนี่ยครับก็จะเพิ่มลักษณะร้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับตัวต่อมา
ตัวนี้เป็นปาเต๊ะค่ะ ต้นใหญ่มาก
ปาเตะ
ใช่ค่ะ กัดสีเป็นสีชมพู
นี่ก็คือลักษณะบรรยากาศของทางร้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือขยายกิจการไปเยอะเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่7 เดือนเนาะ
ค่ะ
7 เดือนที่แล้วเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่แต่ รู้สึกว่าเหมือน
คล้ายๆกับหงส์หยกหรือว่าพระนารายณ์เนี่ยแหละค่ะ ไม่แน่ใจใบใหญ่มาก
อันนี้ก็ซื้อมาในเฟซป่ะครับแรกๆหรือยังไงตอนนี้ได้มาจากไหน
ซื้อมาจากคนรู้จักค่ะ
ซื้อมาจากคนรู้จักก็เลี้ยงไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีนะครับสวยมากๆเลยนะครับพิกัดนี้อยู่ที่บ้านภูทองหมู่ 5 ตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ทำการเลี้ยงบอนมีเยอะมากมีสายพันธุ์แปลกๆหายากแล้วก็มีราคาแล้วก็ พี่เขาเลี้ยงได้สวยมากนะครับมาเจอตัวแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณปุ๋ยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณปุ๋ยนะครับที่มีอาชีพในส่วนของการเลี้ยงบอนสีนะครับนี่ครับ
บอนสี
ร้านเขาก็จะมีพันธุ์แปลกๆเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมพี่ครับทำมานานหรือยังครับในตอนนี้ครับ
ทำมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อนี่ก็คือ
ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปีเลยนะครับแต่ร้านก็ใหญ่เป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับขายได้ดีพอ
ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อนี่
เป็นต้นไม้ที่โตเร็วแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่าย
ท่านผู้ชมครับนี่ครับอันนี้ขนาดเขาว่าเป็นมือใหม่ประมาณ 7-8 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะ ทำต้นไม้เนี่ยครับเต็มบ้านเลยนะครับแล้วก็กระแสตอบรับดีแล้วก็ เป็นการเพิ่มรายได้เนาะ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะพาพี่เปิ้ลเนาะ
ปุ๋ยค่ะ
พี่ปุ๋ยพาชมในส่วนของต้นไม้ที่ทางร้านมีพันธุ์อะไรบ้างพอจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการแล้วก็พอมาสอบถามว่ามีพันธุ์อะไรบ้างตอนนี้กระแสเป็นยังไงราคา ขยับไปขนาดไหนนะครับพันธุ์แรกที่ทางร้านมีพันธุ์อะไรบ้างครับที่จะแนะนำ
ต้นนี้ก็จะเป็นมิ่งมหามงคลนะคะใบใหญ่มากเป็นของไทยค่ะ
อันนี้ก็คือมิ่งมหามงคลของไทย
ค่ะ ไทยแท้เลยค่ะ
ลักษณะเด่นไทยแท้ลักษณะเด่นเป็นยังไงครับ
ลายเส้นจะชัดเจนมากเลยค่ะ และสีก็จะสดมาก
ลายเส้นชัดเจน
ค่ะ
สีสดมิ่งมหามงคล อันนี้ก็คือได้พันธุ์มาจากไหนครับนี่ครับ
สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อสั่งมาจาก
จากคนรู้จัก
คนรู้จักเนาะ นี่ครับฟอร์มนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
อยู่ที่ประมาณ
นี่ครับ
2,000ค่ะเพราะว่าเป็นฟอร์มตั้งแม่แล้ว
2,000 อ๋อเป็นฟอร์มตั้งแม่
ค่ะมีหัวด้วย
อ๋อมีหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่
ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะประมาณ700-800 1,000
700-800 1,000อันนี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
2,000
2,000ตัวนี้ปลูกนานขนาดไหนได้ฟอร์มขนาดนี้
ประมาณ 7-8 เดือนเหมือนกันค่ะ
อ๋อ7-8 เดือน
ค่ะ
อ๋อต้องเอาดูแลเอาใจใส่
ใช่ค่ะ
อ๋อพันธุ์ต่อมาที่ทางร้านมี
อันนี้จะเป็นสหัสเดชะค่ะ
สหเดชะลักษณะพิเศษของสหเดชะก็คือ
ใบแข็งใบใหญ่ค่ะ
ใบฟอร์มใบจะแข็ง
ค่ะ
ใบใหญ่แล้วก็สีเป็นสีออกขาวขาว
ค่ะแล้วก็มีจุดแดงตรงนี้
ขาว ลักษณะพิเศษของสหเดชะก็คือมีจุดแดงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมลักษณะการสังเกตเนาะ
ค่ะแล้วก็ตรงหูใบจะกว้างขึ้นมา
ลักษณะหูใบจะกว้างขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ค่ะ จะแตกต่างกับกวนอิมกวนอิมจะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ
นี่ครับ มันจะมีลักษณะแตกต่างจากต้นกวนอิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะถ้าดูผ่านๆจะคล้ายๆกับกวนอิม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามาดูชัดๆก็คือมันจะมีจุดตรงกลาง
ใช่ค่ะแล้วหูใบจะกว้างขึ้นมาตรงนี้
จุดตรงกลางใบแล้วก็ หูใบจะกว้างขึ้นมาระหว่างกวนอิมกับสหเดชะนี่ราคามันต่างกันไหมครับตัวไหนแพงกว่ากัน
ก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันเนาะอยู่ที่ฟอร์มกอใหญ่กอเล็ก
แต่ว่าบางที่เขาก็บอกว่าสหเดชะราคาจะสูงกว่า
ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ความสวยงามของฟอร์มกอเนาะ
ค่ะ
กระถางอยู่นี้ต้นนี้กอนี้ประมาณเท่าไหร่ครับที่ราคา
400-500ค่ะ
400-500นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ราคาจับต้องได้นะครับตัวต่อมานะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไก่สุกสงวนค่ะ
ไก่สุกสงวนลักษณะพิเศษของ
ไก่สุกสงวน
ก็คือ
จะมีจุดสีชมพูตรงกลางค่ะ
ลักษณะก็คือฟอร์มตรงนี้เป็นจุดสีชมพูตรงกลาง
เป็น ใช่ค่ะ
ไก่สุกสงวน นี่ครับฟอร์มขนาดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับช่วงนี้ กระแส
500ค่ะ ถ้าต้นประมาณเท่านี้ก็ประมาณ500ถ้าใหญ่กว่านี้ก็700-800ค่ะ
อ๋อประมาณนี้ก็คือ500เนาะ
ค่ะ
500ฟอร์มใหญ่ก็คือราคาก็จะขึ้นตามกระแสด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่ต่อมาก็จะมีฮกหลงด้วยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
นี่ฮกหลงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองกอนะครับ เนี่ยครับก็จะเพิ่มลักษณะร้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับตัวต่อมา
ตัวนี้เป็นปาเต๊ะค่ะ ต้นใหญ่มาก
ปาเตะ
ใช่ค่ะ กัดสีเป็นสีชมพูสวยเลย
อ๋อนี่ก็คือกัดปาเตะกัดสีเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีลูกๆออกมาด้วยเนาะ
ลูกๆเต็ม ใช่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ปาเตะมีลูกๆฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับนี่ครับ ราคาตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ500ค่ะ รวมลูกๆด้วย
500นะครับท่านผู้ชมรวมลูกๆด้วยก็คือถ้าเกิดว่าซื้อฟอร์มนี้ไปกอนี้ไปก็น่าจะคุ้มนะครับ
คุ้มเลยค่ะ
คุ้มมากนะครับเนี่ยครับ อ๋อเนี่ยครับสวยเลย มีแบบพันหายากพันพื้นที่เป็นกระแสนิยมที่ราคาจับต้องได้ก็จะมีอยู่นะครับนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ค
อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
ือท็อปฮิตเหมือนกันนะครับที่ทุกบ้านต้องมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือผู้ที่เลี้ยงบอนเริ่มแรกนะครับที่ยังราคาไม่สูงก็จะนิยมเป็น
เจ้ากรุงไกเซอร์
เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็ราคาไม่สูงเนาะ
ค่ะ ราคาไม่สูง
จับต้องได้แล้วก็เป็นไม้บอนเบื้องต้นในการฝึกการเลี้ยงเนาะ
ใช่ค่ะ มีทุกบ้านเลยค่ะ
มีทุกบ้านนะครับเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยถ้าเริ่มเลี้ยงนะครับ เนี่ยครับเพิ่นก็จะมีแบบนี้อ๋อนี่ตัวนี้ซิงโกเนียมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเงินไหลมาค่ะ
เงินไหลมานะครับนี่ครับซิงโกเนียม
เงินไหลมาขาว
เงินไหลมาขาวนะครับ เนี่ยครับ
ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น จอมทัพนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ใบใหญ่มาก
นี่ครับท่านผู้ชม จอมทัพไซส์แม่พันธุ์โอ้นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะจอมทัพก็คือใบ
ใบจะเป็นสีแดง ใบใหญ่
สีแดง
แข็ง
ใบใหญ่แล้วก็แข็งนะครับนี่ครับท่านผู้ชมมันเขาออกด้วยนะครับเนี่ย
ออกดอกค่ะ
สักหน่อยก็คงน่าจะทำเป็นเอาอะไรมาหุ้มใช่ไหมครับนี่
ผสมแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า
อ๋อผสมเกสร
เพราะว่าผสมครั้งแรก
เอาเกสรตัว
ตัวผู้ของต้นอื่นมาผสม
อ๋อต้นก็คือเพิ่นใช้เกสรของต้นผู้ตัวอื่นมาผสมสักหน่อยเขาก็น่าจะติดเนาะ คิดว่าน่าจะติดต้องรอลุ้นนะครับ
ค่ะต้องรอลุ้นค่ะ
คือท่านผู้ชมครับอันนี้จอมทัพอันนี้ราคาแพงไหมครับจอมทัพนี่ครับ
ไซส์แม่พันธุ์ก็ประมาณ3,000
เนี่ยครับไซส์แม่พันธุ์ 3,000 นะครับ ก็ที่เห็นเขาขายใน Facebook นะครับเขาก็จะขายในส่วนของแม่พันธุ์แล้วก็ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับนี่ครับ เขาก็จะขายเป็นเมล็ดด้วยเนี่ยครับนี่ครับ สวยมากเลยนะครับจอมทัพ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นกระ
ถัดมาก็จะเป็นนางไหมค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมที่กระแสมาแรง
ต้นใหญ่มาก
กระแสมาแรงมากที่นิยมมากตอนนี้ก็คือนางไหม ตัวนี้ฟอร์มกอใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับนางไหมก็คือถือตั้งแต่ไปถ่ายหลายๆร้านนะครับแล้วก็ทุกคลิปที่ลงเนี่ยคือ นางไหมที่เป็นที่นิยมมากแล้วก็เขามีความสวยเป็นพิเศษเนาะลักษณะนางไหมก็คือมีใบเป็นสี
ใช่ มีสองสีสามสี
มี2 3 4อยู่ในใบเดียวกันเนาะ ฟอร์มใหญ่มากราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ต้นนี้2,000ค่ะ2,000ถึง2,500
2,000 ถึง 2,500นี่ครับนางไหมพิกัดร้านนี้ก็จะมีนางไหมด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมหน่อยนะครับสักเล็กน้อยก่อนไปต่อครับ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ 0928845109 ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ในคลิปนะครับเวลาสอบถามการเลี้ยงการดูแลหรือสอบถามราคาก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับต่อมาครับ
ต่อมาต้นนี้เป็นปีกกินนารีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือลักษณะของปีกกินรีเป็นไม้อีกนิยมที่ หลายๆคนเขาสนใจนะครับเพราะว่า ถ้าแต่งตัวสวยๆแล้วก็ถือกินรีถ่ายรูปนี่คือปังมากเลยนะครับนี่ครับ ที่เขาถ่ายนะครับนี่ครับ
ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าค่ะ
นี่ก็คือตัวนี้จะมีราคาแพงเท่าไหร่ไหมครับตัวนี้
ต้นนี้อยู่ที่2,800ค่ะเป็นไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ
นี่ คือ
กัดสีแล้ว
รวยล้นฟ้านะครับสีออกเป็นสีแดงแดงเลือดเลือดหมูหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่มีลายลักษณะลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับรวยล้นฟ้า อันนี้ฟอร์มนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่ใหญ่มากเลย
ประมาณ7-8 เดือนเหมือนกันค่ะ
7-8 เดือนนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านก็ซื้อมาเลยค่ะต้นแรก
ต้นแรกของร้าน
ค่ะ
คือต้นนี้ก็คือถือว่าเป็นต้นร้านต้นแรกของพี่เขาเลยนะครับนี่ครับ
ต้นแรกๆต้นนี้ไม่ทราบชื่อค่ะ
อันนี้ก็คือเหมือนเดียวกันใช่ไหมครับ อ๋อไม่ทราบชื่อแต่เขา
ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
มีเทคนิคยังไงครับทำให้รวยล้นฟ้ากลัดสีแล้วก็เพื่อนเพื่อนนี่กัดสีได้สวยมากเลยนะครับเทคนิค
ก็ให้โดนแดดบ้างค่ะบางทีก็ใส่มะนาวบ้าง
อ๋อใส่มะนาวให้โดนแดด
ค่ะ
เขาเคล็ดลับของร้านนี้เขาจะใส่มะนาวเนาะ
ค่ะ
บางร้านเขาก็จะใส่
ก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่
ไม่ได้ใส่เท่าไหร่
ค่ะ
นานๆใส่ประมาณ
นานๆใส่ทีหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อประมาณ1 เดือนใช้ใบมะขามอะไรเหมือนของทางร้านเขาอื่น
ใช่ค่ะใช้ด้วยค่ะใบมะขามผสม
ใช้ใบมะขามด้วยใช้ใบ
ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ
ปุ๋ยคอก ขุยมะพร้าว
ค่ะ
ก็คือจะมี
แล้วก็
ใบมะขามมะนาวปุ๋ยคอก ขุยมะพร้าว
ค่ะแล้วก็เปลือกไข่
เปลือกไข่
ค่ะ
อ๋อช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาต้นให้สมบูรณ์แล้วก็กัดสี
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของทางร้านเนี่ยครับดูลักษณะความเข้มความสวยงามนะครับเนี่ยครับ ก็สอบถามมาได้เพราะว่าเพิ่นมีเคล็ดลับในการดูแลดูสิครับลักษณะพลิ้ว สวยแล้วก็ คือมันมีความสวยงามในตัวของเขาอะครับมันเป็นความสดสวยเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยมากเลยเนี่ยครับ
ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันว่าชื่ออะไร
อ๋อไม่แน่ใจแต่ รู้สึกว่าเหมือน
คล้ายๆกับหงส์หยกหรือว่าพระนารายณ์เนี่ยแหละค่ะไม่แน่ใจใบใหญ่มาก
อันนี้ก็ซื้อมาในเฟซบอกครับแรกๆหรือยังไงตัวนี้ได้มาจากไหน
ซื้อมาจากคนรู้จักค่ะ
ซื้อมาจากคนรู้จักก็เลี้ยงไปจนใหญ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นสีปราดค่ะ
สีตราด
สีปราด
สีปราด
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
สีเขาสวยมาก
เขาก็จะมีพันธุ์แปลกๆแล้วก็เป็นฟอร์มใหญ่นะครับสีปราดเนี่ยครับฟอร์มใหญ่มากเลย โอ้แล้วนอกจากนี้เพิ่นก็จะมีลูกๆที่กำลังเพาะเลี้ยงจำหน่ายเนาะ
ที่ยังไม่กัดสี
ที่ยังไม่กัดสีนะครับท่านผู้ชมมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ก็จะมี
อันนี้ก็เป็นเพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้านเนาะ แล้วก็
หอเงินหอทอง
หอเงินหอทอง อันนี้ก็
อันนี้ภูด่างหินอ่อน
ภูด่างหินอ่อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์จันแดงอันนี้เสน่ห์จันแดงก็ตอนนี้ก็มันเป็นกระแสมากนะครับ
ลูกเขา ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นออมทองค่ะ
อ๋อออมทองไม่ใช่ออมชมพูนะครับท่านผู้ชมจะเป็นออมทองเนาะ
ออมทองค่ะ
ออมทองแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ
อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะครับสตรอเบอรี่สตาร์ต้องมีติดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโพเงินค่ะ
โพเงินนะครับ อ๋อมีหลายลายแปลกๆมากเลยนะครับนี่ก็คือลูกๆของเขา เป็นฮกหลงนะนี่ อันนี้อะไรนี่ จำ ลักษณะ
อันนี้จะเป็นพญาพันวัง
อ๋อพญาพันวานตัวเล็กเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือใส่ขุยมะพร้าวเหมือนกันกับสูตรต้นแม่เมื่อกี้
ค่ะ ผสม
นี่ครับ
ไม่ให้ดินเขา
ก็อันนี้ก็ขายใช่ไหมครับ
ขายค่ะ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพวกนี้
พญาพันวัง250ค่ะ
อ๋อกระถางละ250ราคาถ้าท่านผู้ชมมีกำลังทรัพย์ไม่เยอะแต่อยากได้ไปเลี้ยงไปเก็บรักษา ไปชื่นชมนะครับก็จะมีร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ราคาต้นเล็กๆจับต้องได้นะครับนี่ครับ
ค่ะ มีถุงเงินถุงทองราคาเบาๆด้วยนะคะ
ก็นี่ครับก็คือสวยมากเลยนะครับนี่ไงครับถุงเงินถุงทองราคาเบาๆ ก็ตอนนี้กระแสก็กำลังมานะครับในเรื่องของถุงเงินถุงทอง เนี่ยครับตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับไซส์ประมาณนี้
ต้นนี้200ค่ะ
ตัวนี้อยู่ฟอร์มนี้อยู่ที่200ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แล้วนะครับ
เขาบอกว่าถ้าต้นที่ไม่ห่อจะราคาสูงมากกว่าต้นที่ห่อ เพราะว่ามันหายาก
มันหายากใช่ไหมครับ อันนี้คือต้นที่ยังไม่ห่อนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับทางนี้ก็มีเยอะๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เล่าปีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าเล่าปี่ค่ะ เป็นบอนเก่าโบราณค่ะ หายาก
อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์แท้ของไทย
ใช่ค่ะ
เป็นของโบราณ
ค่ะ
พันธุ์โบราณเลยนะครับ
ใช่
เนี่ยครับลักษณะเด่น เล่าปี
เสือพรานก็มีค่ะ
แล้วก็จะ มีบอนเสือพรานด้วยนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มของอะโลโคโลคาเซียเนาะ โคโลคาเซียเนี่ยครับ บอนเสือพรานนะครับ
มีแก้วสารพัดนึกด้วยนะคะ ต้นละ150 บาท
นี่แก้วสารพัดนึกนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับร้านเพิ่นก็จะมีเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้เลยครับ นี่ก็คือลักษณะบรรยากาศของทางร้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือขยายกิจการไปเยอะเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่7 เดือนเนาะ
ค่ะ
7 เดือนที่แล้วเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ไม่เยอะค่ะ ประมาณ2,000 ถึง 3,000เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ2,000 ถึง 3,000
ใช่ค่ะ เพราะว่าซื้อเข้ามาก่อนแรกๆซื้อมาเก็บ แล้วก็ ผ่าหัวบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ซื้อมาเลี้ยงไว้สักพักก็ขายต่อเอากำไรนิดหน่อย
เลี้ยงมาขายไปเลี้ยงมาขายไปขายต่อผ่าหัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเคล็ดลับภายใน7 เดือนช่วงนี้กำลังกระแสกำลังมานะครับก็เลยมันก็เลยทำให้ขายดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ขายก็คือเป็นการเก็งกำไร
ก็ซื้อตอนที่ยังราคาไม่สูงมากซื้อเก็บซื้อเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือเขามีเทคนิคก็คือซื้อเก็บซื้อเก็บ แล้วก็พอดีมันมาปุ๊บราคากระโดดก็คือก็เลยได้เพิ่มจำนวนแล้วก็พอเป็นรายได้เนาะ
ใช่ ใช่
ไปดูทางนู้นก็มีเขาจะมีบอนกระดำด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูก
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ดูฝั่งนี้ก่อนเนาะโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะต้นนี้จะเป็นร่อนทองนะคะ
อันนี้ร่อนทองเหรอครับ
ใช่ค่ะสีสวยมากเลยค่ะ
ดูร่อนทองเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ลักษณะพิเศษ ร่อนทองนะครับกระถางเท่าไหร่ครับผมอันนี้
150 บาทค่ะ
อ๋อจับต้องได้นะครับ150 บาทเองท่านผู้ชม
ต้นนี้ก็จะเป็นนางไหมต้นเล็กนะคะ
นั่งไม้ต้นเล็กฟอร์มเล็กนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา300 บาทค่ะ
300 บาทนะครับ
ต้นเล็กไปอีกก็จะ200 บาท
200 บาทโอ้นี่ครับท่านผู้ชมพิกัดนี้น่าสนใจก็คือเขามีฟอร์มเล็ก สำหรับท่านผู้ชมที่จับต้องราคาฟอร์มใหญ่ไม่ได้ เนาะเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นแหล่งแม่ลูกๆเนาะ นี่ครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นเพชรพันล้านต้นเล็กค่ะ
เพชรพันล้านต้นเล็กนะครับ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ
300 บาทนะครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นเหล้าปีฟอร์มกอเลยค่ะ
อันนี้เราปีฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ
กอใหญ่ ให้ชม
นี่ครับ
สวยมากเลย
สวยมากเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับนี่ครับ พิกัดนี้ก็คือจุดเด่นก็คือเขาจะเป็นลูกๆนะนี่เขามีบอนกระดาษด้วยนะครับเนี่ย
มีบอนกระดาษด่างด้วยค่ะ
นี่บอนกระดาษด่างฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับนี่ครับ กำลังเป็นกระแส
ฟอร์มนี้ ไว้ตั้งแม่ค่ะไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ เป็นตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม กำลังเป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของบอนดำเนาะครับ
ค่ะ
โอ้นี่ครับเขาจะมีในนี่กำลังมาเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะต้นนี้จะเป็นแบล็กเมจิกนะคะ
อะโลคาเซีย
ส่วน
Black Magic นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นแบล็กเมจิกกลายค่ะ
นี่ Black Magic กลายนะครับ อ๋อฟอร์มนี้มาจากไหนครับตอนนี้ครับซื้อมา
ซื้อมาค่ะซื้อมา
อ๋อกำลังทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้นลูกแบ่งขายค่ะต้นลูกต้นนี้150 บาท
นี่ครับต้นลูก150นะครับ
ต้นนี้เป็นแบล็กเมจิก
Black Magic นะครับนี่ครับก็ตอนนี้
ค่ะ
Black Magic ก็กำลังเป็นกระแสแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ขยายพันธุ์เร็ว เนาะ
ค่ะใช่
Black Magic นี่เป็นนี่ตัว
ต้นนี้จะเป็นเลมอนค่ะต้นนี้สวยมาก
นี้ที่ขายกันในที่เขามาประมูลกัน
ที่กำลังมาแรงเลยค่ะใช่ค่ะ
ฮอตมากมาแรงนะครับ Lemon Lime หรือเปล่า
ใช่ค่ะเลมอนลาย
เนี่ย Lemon Lime นะครับเป็นกระแสแล้วก็คือเป็นข่าวโด่งดังแล้วก็ราคาค่อนข้างขึ้นสูงมาก เนาะขึ้นสูงมากเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีไม้พันธุ์เยอะแยะเลยนะครับของทางร้าน นี่ครับ นอกจากนี้ก็จะมีต้นกระบองเพชร เนี่ยครับต้นกระบองเพชรแล้วก็บอนกระดาษดำก็จะมีด้วยนะครับท่านผู้ชม มีเยอะมากแล้วก็จะมีกล้วยด่างด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ พิกัดนี้อยู่ที่บ้านภูทองนะครับ หมู่ 5 ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็แวะมาที่บ้านคุณเปิ้ล
ปุ๋ยค่ะ
คุณปุ๋ยนะครับ คุณปุ๋ย
ค่ะ เดี๋ยวมาชม
เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวที่เป็น
ตู้อบบอนสีค่ะ
ตู้อบเอาอธิบายให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยว่าทำอย่างเป็น เพราะอะไรทำไมถึงต้องเลี้ยงบอนในตู้อบ
ก็การเลี้ยงในตู้อบจะทำให้บอนสีของเราโตเร็วค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย
นี่คือ
แล้วก็ ป้องกันพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ย พวกหนอนอะไรเงี้ยได้ค่ะ
เขาจะโตเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โตเร็วกว่าอยู่ข้างนอก
การทำตู้อบจะทำให้บอนโตเร็วแล้วก็ แมลงไม่กัดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับมาดูเขามีพันธุ์อะไรบ้าง ก็จะมี นี่ชายชนนี่ชายชนราคาแพงมากเลยนะครับ
ชายชนค่ะ
ชายชน
สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ ราคาเบาๆ 1,300 เอง
1,300เองนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ มีต้นนี้ค่ะ อยากโชว์มากเลย
นี่อยากโชว์อยากนำเสนอนี่ก็คือ
นางกีนารีเทวีค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นบอนไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
นางกิรินีเทวี
ใช่ค่ะ
นี่ครับสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือที่ผมไปถ่ายหลายๆร้าน ร้านนี้จะมีสายพันธุ์เยอะมากในจังหวัดของขุนหาญนะครับ คือจะมีเกือบทุกยี่ห้อทุกพันธุ์ทุกสายพันธุ์เลย
สายพันธุ์
ร้านนี้ค่อนข้างที่จะ สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยครับก็จะมี
ใจดำ
นางพริ้ว ปีกเกนรี พญาพันวัง ชายชนพญามน
หนุมานเข้าเฝ้า
หานุมานเข้าเฝ้าก็มีนะครับท่านผู้ชม โอ้ร้านนี้เขา จุดเด่นก็คือมีหลายสายพันธุ์มากครับ เท่าที่ไปถ่ายมาและหลายร้านในของอำเภอขุนหาญ เนี่ยครับไม่น่าเชื่อว่า ในตัวของอำเภอขุนหาญของเราก็จะมีสายพันธุ์ที่หายากแปลกๆ แล้วก็ เป็นไซส์เล็ก ต้นเล็กๆ ลูกเล็กๆ ที่จะมีการวางจำหน่ายให้ท่านผู้ชมที่มีกำลังทรัพย์ไม่มาก แต่สามารถที่จะ จับต้องได้นะครับ ก็ทางร้านก็จะมีพิกัดนี้อยู่ที่ตำบลภูฝ้ายนี่เองนะครับ ก็นำเสนอ นี่ครับ เยอะ
ค่ะเดี๋ยวมาฝั่งนี้ค่ะ คือ
นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของบอนหลากหลายนะครับ ที่เห็นนี่ครับ ท่านผู้ชม เยอะมากเลยนะครับนี่ครับ สวยมากเลยนะครับนี่ครับ เป็นร้อยๆกระถางเลยนะครับ ประมาณเท่าไหร่กระถางโดยประมาณ
ไม่ได้นับเลยค่ะ
โอ้ซื้อมาเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ดูสิครับ
ค่ะ
ใหญ่เยอะมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โห ก็เคล็ดลับก็คือดูแลดีเนาะเอาใจใส่ใจรักด้วยเนาะ
ตื่นเช้ามายังไม่ล้างหน้าเลยมาดูต้นไม้ก่อน
มาดูต้นไม้นะครับเนี่ยครับ ต้นไม้เขาก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็ขอขอบคุณคุณปุ๋ยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเหมือนกัน
ที่มาให้ความรู้ในส่วนของแนะนำชื่อต้นไม้ราคาปัจจุบันนะครับ ว่ากระแสเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสาน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ ตามด้วยรดน้ำนะครับเนี่ยฟอร์มใหญ่เปลี่ยนกระถาง การเปลี่ยนกระถางก็จะทำให้มูลค่าของตัวนางไหมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเพิ่มขึ้นตามขนาดคือถุงเงินถุงทองครับท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ
ไซส์แม่พันธุ์
เป็นไซส์แม่พันธุ์ อายุเท่าไหร่ครับประมาณไซส์กว่าจะได้ไซส์นี้ครับ
ก็8 เดือนเหมือนกัน
8 เดือน
ใช่
โอ้ เป็นความชอบ ถุงเงินถุงทองจะด่างเหลือง
ค่ะเขาจะเป็นแบบสลับสีกันนะคะ
อ๋อสลับสีลักษณะพิเศษก็คือมันจะออก
ค่ะ ใบแรกจะเป็นสีขาวใบต่อ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ